วัดดีครับพี่น้องครับวันนี้ผมเสนอเมนูแกงเขียวหวานใส่กวักเกี้ยวนะครับเพื่อนๆนะนี่ผมกับปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับไอ้แกงได้เหลืองได้ตำกรอบมันแล้วครับ นี่อยู่สุดท้ายครับ หัวเตครับหัวเตเราย้อนหัวเตไปก่อนครับราดหน้าไปก่อนครับราดหน้าไปเลยเราอย่าไปกินเย็นหัวเตนะครับแกงเขียวหวาน เราใส่ไปเยอะๆนะครับ หัวเตเสร็จแล้วนี่ครับโอ้ระป้ากับติด มันใส่ไปเลยครับเพื่อนๆใส่ไปเลยครับยำไปเลยยำไปเลย เดี๋ยวก็ปล่อยไว้สัก1 นาทีนะครับปล่อยไว้สักแป๊บนี่มาเล่นในหม้อครับนี่น่ากินไหมครับเพื่อนๆโอ้ยมีกรอบครับ อีกสิ่งหนึ่งครับอีกสิ่งหนึ่ง หมูตอดครับต้องกินโกหมูตอดครับโอ้ยจะละแค่พี่น้องเอ้ย ร้อยนะ แล้วก็ปิดไฟได้เลยครับ หมูตอดผมเสร็จแล้วนะครับตักเลย จ้าร้อยมือพี่น้องเอ้ยมาเลยครับมาเลยมาเลยเอ้หมูตอดเราต้องทำเป็นชิ้นใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวด้านในมันจะได้จำน้ำอยู่นะครับ ก็ได้น้ำมันน้อยๆควักมาลงในนี้ครับพี่น้อง ลงในนี้เสร็จ เราก็มีข้องเคียงอยู่นะครับพี่น้องนะมีข้องเคียงใบมะกรูดกับกระเทียมซึ่งกระเทียมพริกถอนนะครับเราก็โรยไปเลยครับ เรารับประทานเม่นครับ เน้นคุณภาพในการกินนะครับจากชีวิตดีครับ กินดีอ่านก็ดีชีวิตก็มีความสุขครับสวัสดีครับเพื่อนๆ